ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ ข่าวสตางค์มีเดียประจำวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ รัฐบาลแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาท งวดตุลาคมนี้ใครได้บ้างนะครับ หลังจากที่เขาบอกแล้วนะว่าในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนี้จะมีการโอนเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ สำหรับกลุ่มที่จะได้นะครับ คือกลุ่มที่อยู่ในเฟสหนึ่งและเป็นการโอนรอบเก็บตกนั่นเองครับ เฟสหนึ่งคือใครบ้างคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรผู้พิการซึ่งโอนไม่สำเร็จนะครับในเดือนที่ผ่านมา ซึ่งจะโอนให้อีกครั้งนะครับเป็นรอบเก็บตกในครั้งแรกเนี่ยคือวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนี้ ใครที่มีโอกาสได้คือคนที่มีสิทธิ์ต่างๆ แต่ว่าโอนไม่สำเร็จนะครับ อย่างเช่น ถ้าหากว่าคุณมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แต่ว่าผูกพร้อมเพย์ไม่สำเร็จนะครับ คุณจะต้องทำให้เรียบร้อยนะครับ ภายในวันที่ สิบแปด ตุลาคมนะครับ ถ้าหากว่าคุณเนี่ยทำแก้ไขพร้อมเพย์เรียบร้อยแล้ว คุณก็จะได้รับเงิน ยี่สิบสอง ตุลาคมนี้ หนึ่งหมื่น บาทเข้าบัญชีพร้อมเพย์ แต่สำหรับผู้พิการนะครับที่มีปัญหาในการโอนเงินที่ผ่านมาไม่ได้เนี่ยอาจจะเป็นเพราะหนึ่งไม่มีบัตรประจำตัวผู้พิการให้ไปทำหรือว่ามีบัตรแต่ว่าบัตรหมดอายุให้ไปต่อภายในวันนี้ สิบ ตุลาคมนี้นะครับ หากคุณเนี่ยทำแล้วหรือว่าทำเสร็จภายในวันนี้เนี่ยคุณก็จะได้รับเงินในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมเข้าบัญชีธนาคารเหมือนกันนะครับ ส่วนคนที่ได้รับเงินไปแล้วจะไม่ได้รับอีกแล้วนะครับ เพราะว่าเงินดิจิทัลจะให้แค่ หนึ่งหมื่น บาทงวดเดียวเท่านั้นสำหรับเฟสแรกเนาะ อันนี้ก็คือคนที่จะได้รับในเดือนนี้นะครับ คือคุณสมบัติโอนเงินไม่สำเร็จในงวดที่ผ่านมา ก็จะเป็นการโอนรอบเก็บตกให้นั่นเองนะครับ ใครที่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับเงินดิจิทัลก็คอมเมนต์มาใต้ล่างได้จะไปตามข่าวให้ ดูข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา สี่โมงครึ่งถึงห้าโมงเย็น เบอร์นี้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ สี่โมงครึ่งถึงห้าโมงเย็น อย่าลืมโทรมานะครับ